นี้สวย Good morning guys วันนี้ คิดว่าจะเป็น vlog แรก vlog แรก ที่ฉันจะทำนะคะ คิดว่าจะออกไปหา blackberry อะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ออกไปช่วงนี้เดี๋ยว มันจะหมดซะก่อน เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นหน้าร้อนเนาะ แล้วก็มันมันเริ่มสุกมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าเรายังแบบว่าไม่ได้มีโอกาสออกไปเก็บอะไรเงี้ย เออ แล้วเดี๋ยววันนี้เราออกไปเก็บพร้อมๆกันทุกคน ไป ทุกคนยังไม่ได้ออกไปนะคะ ตอนนี้เวลาเกือบบ่ายสามแล้ว เพราะว่าเออระเหยอยู่ ขออนุญาตทาครีมกันแดดก่อน โอเค เยี่ยมนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลย ฉันจะเริ่มยังไงดี คือนี่แบบเป็นคลิปแรก คลิปแรกของดิฉันนะคะ ดิฉันก็รู้สึกอายคนในการถือกล้อง ในที่สาธารณะนะคะ อ่ะ แต่จะบอกทุกคนว่า ย่านที่ฉันอยู่เนี่ยร่มรื่น แล้วนี่กล้องเป็นอะไร ย่านที่ฉันอยู่เนี่ยร่มรื่นมากทุกคน ตอนนี้ดิฉันถึงแบบว่าจุดแรกในการเก็บ blackberry แล้วนะคะ นี่ไงน้องเบอร์รี่ที่ฉันบอกพวกเธอ เขาเรียกว่า blackberry นะคะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะมีแบบว่าเป็น generation ใหม่ เพราะว่ามันยังไม่สุกอะเนี่ยแดงๆแบบเนี้ยมันมันยังไม่สุกนะทุกคน ต้องเก็บอันที่แบบมันดำๆอะดำแบบเนี้ยทุกคนคือจะบอกว่าเหมือนมาช้าไปอะเพราะว่าได้เบอร์รี่แค่นี้เองอะนี่กำลังคิดคิดอยู่ว่าจะเปลี่ยนที่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวเราลองเดินกันให้รอบๆตรงนี้ก่อน แล้วก็ถ้าเกิดรอบแล้วยังได้ไม่เยอะเดี๋ยวเราเปลี่ยนที่กัน ทุกคนอันนี้ไม่รู้เป็นเบอร์รี่ที่กินได้หรือเปล่า แต่คิดว่ากินไม่ได้นะ แต่สวยอะอันนี้อะเป็นดอกกุหลาบป่านะ มันเหมือนจะมีแบบแบบอะไรเขาเรียกเบอร์รี่อยู่ด้วย แต่ไม่รู้กินได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองไปหาในอินเทอร์เน็ต ทุกคนอันนี้น้องแบบว่า กระปุกลุกมาก น้องแบบเล็กมาก เพราะว่าน้องขาดน้ำ แต่น้องพร้อมที่จะเก็บแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะเก็บไป คนที่นี่แบบว่า ไม่ค่อยเก็บกินนะ จะไปซื้อกินกันมากกว่า เพราะว่ามันสะดวกกว่า อุ๊ย อี มันเหมือนเริ่มเน่าแล้วบางลูกอะ เดี๋ยวเราค่อยไปล้างกัน นี่พวงนี้สวยอยู่ แต่ก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะ ทุกคนฉันเจอดงมันละ คือทั้งหมดทั้งมวลตรงเนี้ย เป็นแบล็คเบอร์รี่หมดเลย อาจจะแบบไม่ได้สวยมากแต่คิดว่าฉันน่าจะเก็บจากตรงนี้ได้เยอะ เดี๋ยวมาเก็บกันทุกคน อยู่ใกล้โรงเรียน แล้วก็เขามีแข่งฟุตไม่เก่ง <gasps> แกเหมือนฉันโดน ต้นหมามุ้ยที่อังกฤษละ แล้วก็ทุกครั้งที่เก็บไปแล้วอะต้องล้างน้ำใส่น้ำส้มสายสายชูหรือว่าเบกกิ้งโซดาเหล่านี้เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีหนอนอยู่ในผลไม้ เพราะฉะนั้นต้องล้างทำความสะอาด นี่น้องผึ้ง หาน้ำวงน้ำหวาน คนอังกฤษเลี้ยงผึ้งด้วยนะ คือซื้อบ้านผึ้งมาเลี้ยงเลยแหละ แล้วก็เนี่ยผึ้งแบบเนี้ย ทุกคนเห็นไหมแบบต้นแบล็คเบอร์รี่มันเป็นหนามด้วยนะ ทุกคน พวงนี้สวย นี่แหละ แต่มันมันจะอ้วนๆกว่านี้นะ แต่มันก็ถือว่ายังสวยอยู่ นี่ <gasps> นี่แหละทุกคน อีต้นนี้แหละ คันมาก เขาเรียกภาษาไทยไม่แน่ใจเรียกว่าอะไร แต่ที่อังกฤษเรียกว่า nettle อะ อุ๊ปส์ อ่าอืม ฉันไปโดนละ คันแน่ ขอโทษที่เสียงดังนะคะ แต่ ไม่ทันละ วิต้นตรงมุมนี้มีเยอะ คนไม่มาเก็บแน่เลย หรือมันถึงน้ำวะ นี่ ถ้าเราไม่เก็บนกก็จะมากินนะ อ๋อ นี่จะโชว์ให้ดูว่าดอกมันยังไง อันนี้เป็นดอกของ blackberry นะคะ มันจะมีประมาณสองสีอะ ถ้าจะไม่ผิดสีชมพูแล้วก็สีขาวนะ อืม ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน นี่ อุ้ย ต้นนี้ได้เยอะแน่เลย อุ้ยแก นี่แหละ อังกฤษที่ฉันใฝ่ฝันก็คือ ผลไม้รากไม้เยอะๆ ผลไม้เมืองหนาวนะคะ เฮ้ยแก เริ่มเต็มแล้วนะหนึ่งกล่องอะ เดี๋ยวอีกสองสามลูกแล้วก็เปลี่ยนกล่อง เต็มไปหมด อันนี้ฟรีนะ มันเป็นแบบผลไม้ป่า เก็บกินได้ สารอาหารสูง โอเคทุกคน ตอนนี้ฟ้าได้ แบล็คเบอร์รี่ ครบสองกล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับบ้านกัน แล้วก็เดี๋ยวระหว่างทางกลับบ้านเนี่ย ฟ้าจะไปเดินเล่น อ่า จะเป็นเหมือนกับทุ่งหญ้านะ แต่วิวเนี่ยสวยมากนะคะ ใครที่แบบอยู่ใกล้ๆแบบเบอร์มิงแฮมเนี่ย ขับมาไม่ไกลเลยแบบแค่หนึ่งชั่วโมงเอง เดี๋ยวไปดูกัน พวกเธอฉันมาถึงแล้วนะคะ ทุ่งหญ้าหลังบ้านฉัน ร้อนมาก อังกฤษทั้งอาทิตย์แล้ววันเนี้ย ร้อนสุดๆ ร้อนระอุนะ แต่ฉันจะให้ทุกคน เดี๋ยวฉันจะให้ทุกคนดูวิวนะคะ แต่มันก็สวยแหละ แต่มันร้อนมากทุกคน น่าจะประมาณ สามสิบ องศา ร้อนแบบที่ไทยนะ ช่วงนี้อะร้อนแบบ ชื้นๆหน่อย อันนี้เป็นภูเขา เป็นภูเขาเรียกว่าภูเขาชื่อว่าภูเขาโมเมาเวนนะคะ เดี๋ยวฉันจะ เดี๋ยวฉันจะพาทุกคนไปดู โอเอซิสของ ทุ่งหญ้าตรงนี้นะ เพราะว่าถ้าทุกคนเห็นทุ่งหญ้าตรงนี้แบบ แห้งแล้งมากเฮ้ยฉันเขินคนมากเลยเนี่ยฉัน ฉันไม่เคย vlog อะทุกคน คือฉันเคย vlog แต่ ไม่เคยเดิน vlog คนเดียวอะ คือถ้ากับเพื่อนยังรู้สึกว่าแบบ confident นะ อันนี้คลิปแรก ร้อนมาก แต่พาเด็กแบบเด็กเล็กๆอะ เด็กหรือหมาว่าดูไม่ออก คือดิฉัน ส่วนตัวนะ ถ้าร้อนแบบนี้อะ ไม่เอาเด็กออกมาเดินนะ สงสารเด็ก อย่าว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่ก็ จะตาย แถวนี้ก็มีแบล็คเบอร์รี่นะ ลูกนี้ใหญ่มาก เห็นไหม เดี๋ยวจะมากิน อืม อร่อยอ่ะ อืม ย่านนี้อร่อยอ่ะ มันแบบ หวานๆเปรี้ยวๆ โอเคทุกคน ใกล้ถึง จุดที่ ดิฉันบอกแล้วนะ มันเหมือนมีบ่อน้ำตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็เลยดูออกเขียว ตรงนี้แน่เลย บ่อน้ำนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ามีน้องปลาหรือเปล่า แต่มีนกอยู่สองสามตัว เท่าที่เห็น วันนี้คลิปจบแล้วทุกคน คือฉันก็ไม่รู้จะ พูดอะไรดี เพราะว่าฉันก็ พูดไม่เก่ง แต่ว่าถ้าใครอยากให้ฉันแบบ แนะนำหรือว่า โชว์ว่าหมู่บ้านที่ฉันอยู่อ่ะ เป็นยังไงก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์กันได้นะคะ เพราะว่าหมู่บ้านที่ฟ้าอยู่อ่ะ คือมันน่ารักมาก ส่วนสำหรับวันนี้ฟ้าขออนุญาตเดินกลับบ้านก่อนนะคะ ไปแล้วทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย